เคแมวมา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 ถอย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  เฮ้ยภูมิห้าวะภูมิห้าวะ ระเบิดใหญ่ คุณคิดถอยเร็ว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 โทษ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  ย่ำเลยภูมิ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเอาอีกทีนี่ทันน้องไทยน้องไทยเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที โอ้โอ้แย่ละแย่ละไม่ดีละไม่ดีละ
A wedge of cheese has been pushed through.
แย่ละแย่ละ คนละขวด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  ชุบ ชุบ เลย เลย จะไล่แต่พี่คนเดียวหรือยังไงวะเกมนี้มันมีคนอื่นให้ไล่แล้วหรือไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง <laughs> ตัว โอ้เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เข้ามาฮะ เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าฮ่าฮ่าโอหังแน่จริงก็เข้ามา ฮ่าฮ่ามาเลยมาเลยทูซิโร่เข้ามา Very good นี่ของจริงมาละของจริงมาละ ของจริงมาละ อย่ากับดักไอ้ภูมิ มันมีกับดักด้วยเหรอ อ้าว
A wedge of cheese has been pushed through. A mouse has been caught.
สวยสวยสวย แน่จะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า ยากหน่อยนะยากหน่อยนะ หนีก่อนดีกว่าผมแนะนำ <laughs> ชอบจะมัดความรู้สึกนี้นะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ชู วับ โอ้สวย โอเคโอเครับทราบรับทราบรับทราบ ผมดึงดูผมลาดเราให้อยู่ฮึบฮึบนี่ไง นี่ไงโอ้โจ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 
A wedge of cheese has
ไปแล้วจ้าสวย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 เอา skill 2ก่อนแป้งเลย เลย โอ้อยากเล่นลิลลี่อีก100 ตา รู้สึกว่าเล่นได้ไม่เบื่อจริงถ้าแมวมันไม่เก่งเกินไปนะ Oh my god what the อ๋อโอเค bye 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 โอ้ bye bye โอเค รายการนี้ขนาดนั้น The Wicked Links กำจัดจุดอ่อน เจ๋ละเฮ้ยวัดมาเอาทูจิโร่วัดมาวัดมาวัดมาโอ้เฟรมไม่ผ่านเหมือนคราวที่แล้วหรอก แหมเหมือนกันเป๊ะ
Bye, have a great time.
รู้สึกดีชะมัดเลยโอ้ดีต่อหน้าแมวอีกสัก5-6 ทีเฮ้ยสวยไอ้ภูมิ
Retreat!
เออสวยสวยสวยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเฮ้ยจ่ายภูมิชิปปี้ชิปปี้โอ้โอ้โอ้ nice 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 โอ้ my god โอ้ that's so fucking close
Watch out for mouse traps.
เราก็จะไม่รีบเล่น ยอโอ้ทูซิโร่เอาคนอื่นเอาคนอื่นเอาคนอื่นเอายังไม่อยากบิน
Bye, have a great time.
A mouse has been rescued.
ไอ้ภูมิมันรอเด้งอยู
A wedge of cheese has been pushed through.
่ ไปเลยภูมิฉันเลือกนายเออสวยโอ้เยี่ยมเลยกล้องหลุดพอดีเยี่ยมเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดโอ้ nice ชิปปี้ that's so nice yeah yeah ชิปปี้ the best ชิปปี้ the best no no it's a go it's a go you can't kill the Chippy Chippy is okay oh yeah
A mouse has been rescued.
oh passive one oh my god Chippy you are fucking pro player yeah Mission Chippy oh no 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 <laughs> No oh no nice nice trap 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 on cheese oh my god oh wow wow เฮ้โอ้ภูมิ stun หน่อยชิปปี้ต้องการ stun ไปเลยภูมิพุ่งไปเลยนั่นแหละยิงบอยิงบอยิงโอ้ my god ด nice
Don't hurt me, little mouse.
คล้ายๆ not today นะ แต่เป็น not today
Come here, you rat.
ห้องนอนผมเองคุณคิดไปเลย ไม่เป็นไร ผมอยู่นี่ ผมจะได้ทำ โอเค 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 อ๋อ
A wedge of cheese has been pushed through.
come on อ๋อ that trap อ๋อ so sad. Yeah, my wrong play, my wrong play. Yeah, thank you, thank you. Nice, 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 nice. สวน ไปโดนตีเฉยเลยโอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคช่วยไม่ได้โชคร้ายจริงๆ <laughs> ว่าแล้ว <laughs> คุณคิด แย่แล้วคุณคิดมียาแปลงร่างอยู่ที่เท้า แต่ยาสมบัติได้ยาแปลงมียาแปลงร่างคนละขวดเลย
Retreat!
ยา ชิปปี้ Detective Jerry has transformation potion 2โอเค โอเค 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 time to transform. Yeah, ชิปปี้ do it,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  do it. Nice, nice, nice.
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้แมวเล่นยากจริงตานี้ แมวอยู่ข้างบนมั้งคิดว่านะ ไม่แน่ใจครับ โอ้ยโอเค โอเค nice, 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 nice. Thank you, thank you ชิปปี้ thank you. โอเค โอเค
A mouse has been rescued.
โอเค โอเคชิปปี้โอเคชิปปี้โอเคโอเค nice, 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 nice.
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค โอเค go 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 go.
Bye, have a great time.
Stream อยู่แล้วโอ้โห stream ยิ่งกว่าสิ่งที่อยากทำที่สุดในโลก ถ้าไม่ stream คือไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะผมอ่ะ โอเค ชิปปี้please keep an armor. <laughs> Oh my god ชิปปี้ you so nice, you so nice. โอเค โอเค สวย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 โอเคโอเคทำผลไม้ตรงนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
เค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  โอเคโอเคชิปปี้
A wedge of cheese has been pushed through.
Come here, you rat. Thanks.
A mouse has been caught.
ฮึบมาละไปเลย
You're done for, little mouse.
เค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  นั่นจบได้เลยนั่นจบได้เลยคุณหยางนั่นจบได้เลย
You're done for, little mouse. A mouse has been caught. I'll teach
โอเค
you a lesson.
โอเคโอเคโอเค
Get over here.
โอเคโอเค go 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 go
You're done for, little mouse.
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ